Hello student สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher Teeranat ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องร่างกายของเรา วันนี้นะคะ Teacher จะพานักเรียนไปทำลับสมองหรือ quiz นะคะ มีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันเป็นแบบถามตอบนะคะ นักเรียนไม่ต้องเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะใช้หนังสือวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการเรียนกันนะคะ การตอบคำถามนะคะ Teacher จะเป็นคนอ่านคำถามและตัวเลือกให้นักเรียนฟังนะคะ และให้นักเรียนช่วยกันเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ โดย Teacher จะกำหนดเวลาในแต่ละข้อ มีเวลาจำกัดเพียง ยี่สิบ วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตาม Teacher มาเลยนะคะเด็กๆ Quiz number one ถ้ามือและเท้าสกปรกจะมีวิธีทำความสะอาดอย่างไร ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้ามือและเท้าสกปรกจะมีวิธีทำความสะอาดอย่างไร มาดูตัวเลือกกันนะคะ มีทั้งหมด สาม ตัวเลือก มาดูตัวเลือกแรกนะคะ ก ล้างด้วยน้ำและทำความสะอาด และเช็ดให้แห้ง ข ใช้ผ้าแห้งทำความสะอาด ค ปล่อยให้ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้น ค ปล่อยทิ้งไว้ นักเรียนมีเวลาในการเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียง ยี่สิบ วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเลือกได้เลยค่ะ Student, I finish เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย ไหน เรามาเฉลยคำตอบของข้อที่หนึ่งกันนะคะ ว่าข้อใดน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อกอค่ะ ล้างด้วยน้ำให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง ถ้ามือเราสกปรกมาใช่ไหมคะ นักเรียนทุกคนควรจะล้างและทำความสะอาด เพราะมือและเท้าเป็นสิ่งที่จะพบปะเชื้อโรคได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ Quiz number two ถ้าหน้าสกปรกจะมีวิธีทำความสะอาดอย่างไร ถ้าหน้าสกปรกจะมีวิธีทำความสะอาดอย่างไร มาดูตัวเลือกกันนะคะ ก ล้างด้วยสบู่และน้ำ ข ใช้แปรงสีฟันทำความสะอาด ค ใช้สำลีชุบน้ำเช็ดจมูก นักเรียนมีเวลาในการเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียง ยี่สิบ วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือเลือกได้เลยค่ะ Student, I finish เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย เรามาเฉลย quiz number two กันนะคะ ว่าใครจะได้สองคะแนนแล้วบ้าง และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อกอค่ะ ล้างด้วยสบู่และน้ำ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรจะซับหน้าให้แห้งด้วยนะคะ เราไปทำ quiz ข้อสุดท้ายกันนะคะ ดูซิว่าใครจะได้คะแนนเต็มบ้างในวันนี้นะคะ Quiz number three หลังจากว่ายน้ำควรดูแลทำความสะอาดอย่างไร หลังจากว่ายน้ำควรดูแลทำความสะอาดอย่างไร ก ใช้ผ้าไม่สะอาดเช็ด ข ใช้ของแข็งแคะหู ค ใช้ผ้าแห้งเช็ด นักเรียนมีเวลาในการเลือกคำตอบทั้งหมดกี่นาทีนะคะ จำได้ไหมเอ่ย ยี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเลือกได้เลยค่ะ Student เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย เรามาเฉลยข้อนี้กันนะคะ มาดูกันซิว่าใครจะได้ครบสามข้อบ้าง และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อคอควายค่ะ เมื่อหลังว่ายน้ำเสร็จใช่ไหมคะ มันจะมีน้ำที่อยู่บริเวณหูของเรา เราควรใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดหูให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะ teacher จะพานักเรียนมาดูแลรักษาอวัยวะต่างๆของร่างกายเรา ทั้งทั่วร่างกายเลย เราควรจะต้องดูแลรักษาความสะอาดอย่างไร ถ้าเราไม่ดูแลรักษาความสะอาดจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตาม teacher มาเลยนะคะ วิธีการดูแลรักษาอวัยวะต่างๆของร่างกายเรานะคะ อวัยวะต่างๆของเรามีความสำคัญมาก ดังนั้นพวกเราทุกคนนะคะ จะต้องรู้จักวิธีทำความสะอาด ดูแลและรักษาทำความสะอาดอวัยวะต่างๆนั้นด้วย ไม่ใช่แค่ดูแลอย่างเดียวนะคะ เราต้องตรวจเช็คด้วยนะคะว่าเรียบร้อยดีหรือไม่ สะอาดแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันนะคะ หากร่างกายของเราขาดอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งไป ร่างกายก็จะทำงานได้ไม่สมบูรณ์ ดังนั้นเราควรระมัดระวังอันตรายที่เกิดจะเกิดขึ้นกับอวัยวะต่างๆ และต้องดูแลรักษาอวัยวะของเราอย่างสม่ำเสมอนะคะเด็กๆ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ มาดูนะคะวิธีการดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะต่างๆของร่างกายเรา อันแรกเลย ศีรษะนะคะ ศีรษะมีผมปกคลุมอยู่ เราควรใช้ยาสระผม เมื่อผมสกปรก หลังจากที่สระผมเสร็จแล้วก็จะใช้ผ้าแห้งเช็ด นอกจากยาสระผมแล้วก็จะมีครีมนวด เพราะว่าหนังศีรษะเรามันจะมีเหงื่อและคราบความมันออกมาเกาะเส้นผมใช่ไหมคะ ใครที่ไม่สระผมหลายวันจะสังเกตได้ว่าผมเราจะแฟบ แล้วก็มันจะหนึบหนึบมือติดมือใช่ไหมคะ แสดงว่าผมเราเริ่มสกปรกแล้ว วิธีจัดการนะคะก็คือสระผมโดยใช้ยาสระผม และใช้ครีมนวด เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เมื่อมีอาการผม ไม่ค่อยดีผมเริ่มเหนียวนะคะ จากนั้นเมื่อสระผมเสร็จแล้วต้องเช็ดผมให้แห้ง หากเช็ดไม่แห้งจะเป็นการหมักหมมเพาะแบคทีเรียเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะคะ ต้องเช็ดผมให้แห้งก่อนนะคะ อันต่อไปนะคะ teacher จะพูดถึงใบหน้าของเรา ใบหน้าของเราวิธีดูแลรักษาความสะอาด ง่ายๆคือควรล้างหน้าด้วยสบู่และน้ำ เมื่อฟอกสบู่ทั่วใบหน้าเสร็จแล้วให้ล้างด้วยน้ำจนออกให้หมดให้สะอาดนะคะ และเช็ดด้วยผ้าแห้ง อวัยวะต่อมาก็คือตา ดวงตาของเรานะคะ เราจะใช้สำลี สำลีหรือผ้าทำความสะอาดเช็ดบริเวณเปลือกตาเบาๆ เพราะว่าบริเวณดวงตาเป็นจุดสำคัญของเรา หากเราเช็ดแรงเกินไปหรือเศษสำลีหรือผ้าโดนตา อาจจะทำให้เป็นอันตรายได้ อาจจะเป็นตาอักเสบ อาจจะลามบานปลายไปมากกว่านี้ ทำให้นักเรียนต้องเข้าโรงพยาบาลรักษา นะคะ ดังนั้นเราจึงควรดูแลดวงตาอย่างทนุถนอมให้มากที่สุดเลยนะคะ อวัยวะต่อไปที่ teacher จะพูดถึงก็คือใบหูของเรา เราควรทำความสะอาดโดยใช้ ผ้าเช็ดหูหลังจากอาบน้ำหรือว่ายน้ำ เพราะเมื่อเวลาเราอาบน้ำหรือว่ายน้ำจะมีน้ำที่เกาะอยู่บริเวณใบหูทั้งนอกและในใบหู เราจึงควรใช้ผ้าเช็ดหูหลังจากอาบน้ำเช็ดให้แห้งนะคะ ต่อไปนะคะ อวัยวะนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือจมูก เราจะใช้ผ้าหรือสำลีชุบน้ำเช็ดจมูก เพื่อนำเศษขี้มูกหรือว่าขี้ฝุ่นต่างๆที่อยู่ในบริเวณจมูกออกมานะคะ เมื่อเช็ดด้วยผ้าหรือสำลีชุบน้ำเสร็จแล้ว ให้ใช้ผ้าแห้งเช็ดตามไปด้วยนะคะ อวัยวะอันนี้ teacher จะพูดถึงปากและฟัน เราจะใช้แปรงสีฟันและยาสีฟันในการทำความสะอาด บ้วนปากด้วยน้ำสะอาด จากนั้นก็เช็ดปากให้แห้งนะคะ เราควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งด้วยกันนะคะนักเรียน เพื่อเป็นการทำความสะอาดเนาะ คือตอนตื่นนอนกับตอนก่อนนอน เพื่อถ้าเราไม่แปรงฟันใช่ไหมคะ มันจะเกิดการหมักหมมของเศษอาหารตามบริเวณร่องฟัน และเกิดแบคทีเรียต่างๆนะคะ จะทำให้กัดกร่อนฟัน ทำให้นักเรียนฟันผุนั่นเอง ถ้าไม่อยากฟันผุต้องแปรงฟันเป็นประจำด้วยนะคะ และอันสุดท้าย teacher จะพูดถึงมือและเท้า วิธีการดูแลรักษามือและเท้าของเราก็คือควรตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ เพื่อเป็นการลดการเกิดเชื้อโรคที่เกาะตามซอกเล็บต่างๆนะคะ จากนั้นล้างมือและเท้าให้สะอาดด้วยน้ำสบู่หรือและน้ำเปล่านะคะ จากนั้นเมื่อล้างด้วยสบู่และน้ำเสร็จแล้ว ให้เช็ดด้วยผ้าแห้งนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะที่ teacher สอนนักเรียนไปจะพูดถึงเกี่ยวกับการดูแลรักษาทำความสะอาดอวัยวะต่างๆของร่างกายเราตั้งแต่หัวจดเท้านะคะ ซึ่งนักเรียนก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย ปฏิบัติให้เป็นประจำ ยิ่งทำเป็นประจำเราก็ยิ่งจะสะอาดและอวัยวะของเราก็จะสามารถใช้งานได้ดีด้วยนะคะวันนี้ teacher จะมาสอนอีกหนึ่งเรื่องคือวิธีการป้องกันอันตรายที่เกิดจากอวัยวะต่างๆของร่างกาย วันนี้ teacher จะยกมาสองอันนะคะ อวัยวะแรกคือตา วิธีการป้องกันตาก็คือหนึ่งเลยนะคะ ข้อแรกไม่ควรขยี้ตาเมื่อมีฝุ่นหรือผงเข้าตา ไม่ควรขยี้นะคะ ยิ่งขยี้จะยิ่งทำให้ตาอักเสบ วิธีแก้นะคะก็คือใช้น้ำยาล้างตานะคะ เป็นการล้างเศษฝุ่น เศษผงออกจากตา เมื่อล้างตาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ซับด้วยทิชชู่หรือผ้าแห้งที่สะอาดนะคะ สอง ไม่ควรอ่านหนังสือในที่มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่ควรอ่านในที่มืดหรือว่าแสงน้อยจะทำให้สายตาเราเสียนะคะ สาม ไม่ควรอ่านหนังสือบนรถที่กำลังแล่นด้วยความเร็ว เพราะว่าเราต้องเพ่งดวงตาไปที่ตัวหนังสือที่มันขยับอยู่ตลอดเวลาจะทำให้เราปวดหัวได้นะคะ อวัยวะอีกอันหนึ่งที่ teacher จะสอนสำหรับวันนี้ก็คือหู ใบหูของเรานะคะ สิ่งที่เราต้องการป้องกันหูเราก็คือ หนึ่ง ไม่ควรใช้ของแข็งแคะหูนะคะ เพราะในหูจะมีประสาทหูนะคะ ถ้าเราเอาของแข็งแคะไปจะทำให้บริเวณหูได้รับการอักเสบหรือได้รับบาดแผลทำให้ได้รับบาดเจ็บได้ เราต้องไปหาคุณหมอให้คุณหมอช่วยดูแลรักษาให้นะคะ สอง ไม่ให้น้ำเข้าหูขณะอาบน้ำหรือว่าว่ายน้ำนะคะ ไม่งั้นจะทำให้เกิดอาการหูอื้อ และยากต่อการนำเอาน้ำออกนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงการโดนน้ำเข้าหูนะคะ ข้อสาม ไม่สั่งจมูก ไม่สั่งน้ำมูกแรงเกินไป อาจทำให้หูอื้อ ควรสั่งน้ำมูกเบาๆ ใช่ค่ะ ไหนใครเป็นแบบ teacher มั่ง เวลาคันจมูกใช่ไหมคะ ก็จะสั่งจมูก สั่งน้ำมูกแรงๆ พอสั่งแรงปุ๊บ หูเราก็จะเกิดอาการอื้อ ยิ่งหูอื้อบ่อยๆนะคะ ก็จะมีผลกระทบตามมากับนักเรียนนะคะ ดังนั้นควรดูแลรักษา ใบหูให้ดีนะคะ วันนี้นะคะ teacher มีแบบฝึกหัดมาให้พวกเราทำด้วย เป็นแบบฝึกหัดออนไลน์นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของ แบบฝึกหัดใบงานวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ โดยเป็นแบบฝึกหัด เรื่องการดูแลส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ โดยจะมีรูปแรก มีรูปทั้งหมด สิบ รูปนะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านหน้าของคำ ประโยคต่างๆนะคะ โดย มีคำสั่งว่าการกระทำใดเป็นการดูแลส่วนต่างๆของร่างกายให้สะอาด ให้นักเรียนลองเลือกดูนะคะ การล้างมือบ่อยๆตามขั้นตอนถือว่าเป็นการดูแลรักษาไหมเอ่ย ให้นักเรียนคิดดูดีๆนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เดินแบบไม่ใส่รองเท้า การเดินไม่ใส่รองเท้าเป็นการดูแลรักษาความสะอาดของเท้าหรือไม่ teacher คิดว่าไม่ใช่นะคะ การดูแลรักษาความสะอาดของเท้าคือเราควรต้องใส่รองเท้าออกไปข้างนอกด้วยนะคะ อันที่สามนะคะ ใช้ของแข็งแคะหู อ่า teacher ได้สอนไปแล้วเนาะ ไม่ควรเอาของแข็งแคะหู เพราะอาจจะทำให้หูด้านในได้รับอันตราย ได้รับการสะเทือน และทำให้เกิดอาการอักเสบบาดเจ็บของหูได้ สวมหมวกนิรภัยขณะขับรถจักรยานยนต์ อ่า ลองคิดดูนะคะว่าใช่ไหมเอ่ย และอีกหก ข้อนะคะ ให้นักเรียนลองทำ เดี๋ยว teacher นะคะ จะส่งลิงก์นะคะ ไปพร้อมกับคลิปวิดีโอนี้ เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนกด finish แล้วก็ check my answer ตรวจใบงานของตัวนักเรียนเอง และส่งในอัลบั้มในไลน์ห้องได้เลยนะคะ เดี๋ยว teacher จะสร้างอัลบั้มไว้ให้ เป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้ teacher พาไปทำความรู้จักเกี่ยวกับการดูแลรักษาทำความสะอาดของอวัยวะต่างๆ และการป้องกันอวัยวะต่างๆ สองอันก็คือตาและหูใช่ไหมคะ และครั้งหน้านะคะ teacher จะพาไปทำความรู้จักการดูแลรักษา และป้องกันอีก สาม อวัยวะด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเจอกันในครั้งหน้านะคะ ส่วนวันนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ